วันนี้เราจะไปทำ challenge ครับ อร่อยหรืออ้วกครับผม มาเริ่ม ซ้ายหรือขวา
เอาขวา
ขวานะชัวร์นะ
เบื่อแล้วน่าไม่มีได้ดีแล้วกูว่า
บุญมาแล้วบุญบุญหมดแล้ว
อร่อยปะ
อืม
ซ้ายหรือขวา
ซ้าย
ซ้ายมา
พอพอเฮ้ย
อร่อย
อ่า
ซ้ายหรือขวา
ซ้าย
ซ้ายนะ ชัวร์นะ อ่าชัวร์นะ
อืม
มา เป็นไงบ้าง
เต้าหู้อร่อย
อร่อยนะไอชิ้นป่ะ ซ้ายหรือขวา
ขวาค่ะ
ชัวร์นะ อ่ะ มา
ต้องกินใช่ไหม
เป็นไง อร่อยไหม
เหมือนมีเกลือจิ้มมะม่วงอ่ะ
ซ้ายหรือขวาครับ
ขวาค่ะ
ขวานะ ชัวร์นะ โอเค ดวงดีจริง ๆ เลย เจอแต่ของอร่อยอ่ะ เป็นไง กินได้นะอร่อย
อร่อย
เออ อร่อย ซ้ายหรือขวาครับผม
เอาซ้าย
ชัวร์หรือเปล่าดีเอาดีๆนะ
เอาเลย ทีเดียวเลย
อ่า ทีเดียวเลย
ปึ้มไป เฮ้ยสุดยอด
อร่อยกินได้ ซ้ายหรือขวา
ซ้าย
ซ้ายนะ ชัวร์นะ
ชัวร์
ขวาดีกว่ามั้ง
ซ้ายก็ได้
ดูมองหน้าด้วย ดูมองหน้าด้วย
เป็นไง รสชาติไงครับ
เฮ้ยมึงจะเอาเรื่องเหรอเนี่ยเฮ้ยมึงใจเย็น
อร่อยไหม
ซ้ายครับ
ซ้ายอย่าพึ่งสิครับอย่าพึ่งสิ
ยัง
เว้ยเว้ยกูคนสุดท้ายด้วย
แต่มันทำไม่ได้
ขวาหรือซ้าย
ซ้ายหรือขวา สองอันเลยไหม
เมื่อกี้ขวา
มีแต่ของอร่อย
เมื่อกี้บอกซ้าย
กี้ซ้ายเอาเอาซ้ายซ้าย
อ่ะ อ่ะซ้ายซ้ายเฮ้ย ซ้ายฝั่งนู้นเหรอ
ไปบ้าง
ได้
อ่า
ใช่ไง
แล้ว
ใช่ใช่อ่ะ
ถามทำไม จะสลับก่อนนะ
อ้าวเข้าปากเลย
ของดีของดีเฮีย
โอ้โหเหี้ย
ของดีไปไปเลยอร่อย
อร่อย
ไม่ได้ไม่ได้
อันเนี้ยอันเนี้ย
อืม มึงเนี่ยจะขายออกตลอดเลย
ไม่ได้
คืนเลยอึ๊บ
ผมอ้วกเลยพี่อะ
คืนอึ๊บเลย
ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้
มึงเนี่ย เดี๋ยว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 
ไม่ผมเป็นเป็นไอ้นี่ไง
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ซ้ายหรือขวา
กูว่ากูไม่ต้องเลือกอะซ้ายขวาน่าจะ
อืม
มันมีดี
มันมีดีอยู่
มันมีดี
มีดีนะ
เออ
อ่า ขวาก็ได้
อ่ะ ขวาขวา
อย่าเปลี่ยนสิ อย่าเปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเช็คกล้องย้อนหลังได้เลย
ไม่เปลี่ยน
อ่ะจิ้มเองอ่ะโอเค
อ่ะจิ้มเลยอ่ะ
โอเค
กิมอีกกิมอีกของ
มันไม่มีน้ำนะเนี่ย มันแบบ
อย่าสลัด
อ้าวเข้าปากไปเลย
โอ้โห
อร่อยอืม
อืม อร่อยครับ